สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านเลยนะคะ ทั้งเกิดลัคนาแล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ชาวเกิดราศีเมถุนสำหรับเรา channel เราหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง พฤษภาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ นะ ใครรู้ลัคนาก็สามารถดูได้เลยนะ เดือนนี้จะเป็นไพ่น่ารักน่ารักการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะ นะ หวังว่าน่าจะชอบกันนะคะ แฟนตาซีนิดนึง แต่ว่าทายแม่นเหมือนกันนะคะ นะ ก่อนอื่น Happy Birthday นะคะ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีเมถุนทุกท่านเลยนะ โดยเฉพาะชาวราศีเมถุนนะ เดือนมิถุนาแล้วนะคะ เผลอแป๊บๆเป็นอย่างไรบ้าง ครึ่งปีจะครึ่งปีแล้วนะ อ่ะ มาดูกันว่าการงานการเงินความรักสุขภาพของชาวเมถุน ไพ่จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนใบแรกเป็นไพ่ Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ มีความสดใสร่าเริงแล้วก็มีความสุขนะคะ คล้ายๆกับดื่มด่ำในบรรยากาศสถานภาพ สภาพแวดล้อม แล้วก็อารมณ์ณปัจจุบันของตัวคุณ ในสิ่งที่คุณเป็นนะคุณค่อนข้างแฮปปี้นะคะ แล้วก็เหมือนรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตไปตามความต้องการของตัวเองแบบนี้นะ ประมาณนั้นนะคะ คือมันเหมือนกับว่าอะไรที่คุณไม่เร่งรีบเนี่ย อยู่กับปัจจุบันนะคะ อะไรที่เสพสุขได้ก็เสพสุขไปก่อนนะคะ ปัญหาใดๆที่มันยังต้องใช้เวลาในการแก้ไข คุณก็จะค่อยๆแก้ไขมันไปนะ อะไรที่แก้ไม่ได้ก็ รอเวลาที่เหมาะสมเพื่อแก้ไขต่อไปเป็นแบบนั้น คือดูเหมือนไม่ค่อยรีบร้อนเท่าไหร่ในการที่จะแบบว่าแก้ไขปัญหาหรือว่ารีบเร่งในการใช้ชีวิต ไม่ต้องเร่งรัดความสำเร็จหรืออะไรในทำนองนั้นน่ะนะ ก็ถือว่าแฮปปี้ในจังหวะนี้ดีนะคะ ใบที่สองเป็นไพ่ The Lover นะคะ เห็นให้เห็นชัดๆนะ เป็นไพ่ The Lovers นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สบายใจเพราะอะไร ง่ายๆเลยนะชาวเมถุน สบายใจเพราะว่าเดือนนี้นะคะ มันมีเวลาอยู่กับตัวเอง เดือนนี้มีตังใช้ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ ต่อให้คุณเดือดร้อนเนี่ย อย่างไรก็แล้วแต่ไพ่ The Lover มาบอกว่า หากคุณเดือดร้อนนะคะ จะมีคนรักช่วยเหลือคุณ หรือว่าคนที่ คนที่เขารักคุณห่วงใยคุณเพื่อนสนิทคุณน่ะ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ ถือว่าไม่อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ลำบาก แล้วก็รวมถึงเนี่ยมันเป็นไพ่ Queen of Cups นะ ราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์ในเดือนนี้เป็นอย่างมาก เสน่ห์ในที่นี้ก็คือเสน่ห์กับคนรอบๆตัวนะ ไม่ใช่เฉพาะกับเพศตรงข้ามนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่ามีความเมตตา มีความเอ็นดูนะคะ มันทำให้เขาเนี่ยอยากจะช่วยเหลือคุณ ดังนั้นหากคุณแสดงออกในด้านที่อ่อนโยน คุณจะได้รับการ ช่วยเหลือนะคะ ตอบรับการช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ต่อไปใบที่สามนะคะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า เป็นไพ่เสือนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ Seven of Wands โอ้ไม่ใช่ sorry เป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ อืม มีความพร้อมที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้า โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการประสานงานนะ คล้ายๆกับพลังงานบวกเต็มเปี่ยมนะ เจรจาอะไรก็สำเร็จนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาตรงไปตรงมา การติดต่อประสานงานราบรื่นดีมากๆเลยในเดือนนี้นะ มิถุนา ต่อไปใบที่สี่เป็นไพ่ เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ Six of Cups นะคะ เป็นไพ่โลมา ไพ่ถ้วยบ่งบอกถึงความรักนะ ความสัมพันธ์ อารมณ์ดี โชคดีนะคะ และถ้วยตั้งทุกใบนะคะ ใครที่รอคอยข่าวดีเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็จะน่าจะได้รับข่าวดีกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับคล้ายๆกับ เหมือนรอเจอคนที่บ้านนะคะ คนที่บ้านอาจจะไปต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาคุณมีโอกาสได้ที่จะเจอกัน หลายๆท่านมีโอกาสได้พบเขาเรียกว่าเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนแก่เพื่อนสมัยเด็กแบบนี้นะ อืม แบบนี้ มีแววว่าจะได้พบเจอเพื่อนเก่าๆ สหายเก่าๆ connection เก่าๆ รวมถึงญาติสนิทมิตรสหาย แล้วก็คนที่คุณรัก คนที่คุณห่วงใย คนที่คุณใส่ใจนะ คือหลายๆท่านมีเกณฑ์ได้กลับบ้าน เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนบ้านพ่อบ้านแม่เรา แล้วก็เหมือนจะไปเจอเพื่อนสนิทด้วยแบบนี้นะ King of Swords นะคะ King of Swords King of Swords มาเป็นใบที่ห้า บ่งบอกว่านะคะ มีโอกาสได้กลับบ้านครั้งนี้นะ ถ้าคุณเขาเรียกว่าเหมือนมีโอกาสได้พบรักต่างวัยนะ แต่คุณอาจจะได้พบรักในลักษณะที่ถ้าตัวคุณไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า King of Swords มันเป็นไพ่พ่อม่ายก็ได้นะ มันมีโอกาสที่จะได้พบรักต่างวัย หรือว่าคุณจะน่าจะเจอกับคนที่ อันนี้คือในมุมของความรักความสัมพันธ์นะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับ คนที่เขาแบบเจ้าระเบียบ คนที่เขาพูดน้อยนะ หรือว่าคนที่ภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันจะดูเย็นชา มันจะดูนิ่งๆ มันจะดูขรึมๆนิดนึงอะนะคะ แต่คุณอาจจะไปติดใจคนเย็นชาหรือเปล่านะ คนเมถุนนะคะ แต่เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะ แต่เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด รูปลักษณ์ดูดี มันจะเป็นแบบพวกเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ แต่เป็นแบบเหมือนเจ้าชายเย็นชาในทำนองนั้นน่ะนะคะ ก็ทำให้ดูลึกลับแล้วก็น่าสนใจ สำหรับตัวคุณหรือเปล่า มีโอกาสได้เจอคนถูกใจแต่ว่าต่างวัยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิด เขาเป็นคนค่อนข้างเจ้าระเบียบแหละ อืม แต่เป็นคนชัดเจนนะ เป็นคนที่จะจริงจังเหมือนกัน สานสัมพันธ์ได้ไหม เป็นไปได้ถ้าเขาเอ่ยปากนะคะ ก็ลองดูละกัน คือถ้าเขาเป็นคนเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอคบคุณ หรือว่าเข้ามาทำความรู้จักกับคุณก่อน ลองเปิดใจดูนะ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีอ่ะ มันมีโอกาสที่จะพบรักในลักษณะที่ ไม่คาดฝัน คือคุยกันนิดหน่อยแล้วรู้สึกว่าคลิกกันพอดีพอดี บวกกับเดือนนี้คุณมีเสน่ห์ ทำให้เขาอยากเข้าหาคุณ อยากเข้ามาคุยกับคุณนะคะ ก็คือปิ๊งปังกันอย่างรวดเร็ว แล้วสานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วได้เหมือนกันในเดือนนี้ ใบถัดมาเป็น Queen of Pentacles นะคะ ชัดไหมกล้องมุมอะ Queen of Pentacles อันนี้นะคะ เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ คือถ้าเขาเข้ามาเนี่ย เขามีแนวโน้มที่จะ treat คุณอย่าง เขาเรียกว่า treat คุณเหมือนคนสำคัญของเขามากๆเลย Queen ถือเหรียญเป็น เป็นดั่งของมีค่านะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากๆ เขารู้อยู่แล้วนะ คนคนนี้ที่เข้ามาหาคุณนะว่าเขาต้องการอะไรในชีวิต คุณนะมีสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้ว เขาก็เลยพุ่งตรงมาที่คุณเลยนะ ใบถัดมา ใบนี้เป็นไพ่สามถ้วยเนอะ สามถ้วยนะคะ อยากจะสานสัมพันธ์นะคะ หลายๆท่านเนี่ยเริ่มต้นการคุยจากการเป็นเพื่อน แล้วก็อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน เดือนนี้คนเมถุนมีโอกาสที่จะเข้าสังคมหลายๆ เขาเรียกว่า สังคมในที่นี้มันอาจจะต้อง keep social distancing นะ แต่แม้ว่าจะไม่ได้เจอหน้ากันนั้นแปลว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกอะ เขาเรียกว่าเพื่อนสนิทมิตรสหาย มีการสังสรรค์ มีการโทรศัพท์คุยกันถามไถ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะ คุณไม่ค่อยเหงาหรอกเดือนเนี้ย ปฏิสัมพันธ์กับคนค่อนข้างที่จะเยอะ หากใครทำธุรกิจกับ partner หุ้นส่วนนะคะ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี เดือนนี้มันไว้ใจกันได้นะ สบายใจ สบายๆ แล้วก็เหมือนกับอ่ะไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เขายังคงดูแลธุรกิจช่วยคุณได้เป็นอย่างดี ไม่มีเรื่องของความขัดแย้งนะ พลังงานยังคงสอดคล้องและไปในทิศทางเดียวกัน The Strength นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของ เรื่องราวของสุขภาพก็ได้นะคะ สุขภาพก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับคนเมถุนในเดือนนี้นะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรง เพราะว่า วางแผนดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ อืม ต้องบอกว่าดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเจ็บป่วยเนี่ยก็ไม่ค่อยลำบากอะไรนะ ยังคงสามารถ เขาเรียกว่ามันไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยหนักๆ อืม ป่วยนิดป่วยหน่อยก็หายค่ะ หายเองนะ หายขาดได้ อ่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ เห็นวัวเนาะ ไม่รู้วัวหรือเปล่า แต่แต่แม่หมอตีเป็นวัวนะ สัญลักษณ์ของคุณวัวอันนี้ก็คือ เรายิ่งเป็นไพ่เหรียญด้วยบ่งบอกถึงความมั่นคงทางการเงินนะคะ การอดทนรอคอยความสำเร็จ ต่างๆนะคะ หากคุณกำลังศึกษาต่ออยู่ในระดับสูงนะ ปริญญาโท ปริญญาเอกเรียนต่างประเทศหรือเรียนเฉพาะด้าน เรียนเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศหรือว่าอะไรที่มันจะต้องใช้ศักยภาพแบบมากกว่าปริญญาตรีอย่างเงี้ย แบบยุ่งยากยุ่งยากนิดนึงนะคะ ขอให้คุณอดทนรอคอยนิดนึงนะคะ คุณจะเรียนเสร็จตามตามเป้าหมายแล้วก็ตามเวลาอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้นะ อืม เหมือนกับว่า ความสุขความสำเร็จอะไรที่คุณรอคอยอ่ะ ไพ่แค่มาบอกว่าคุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่ารอคอยในวันเวลาที่เหมาะสม ซึ่งตัวคุณเองก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันคือเวลาไหนเมื่อไหร่มันจะเสร็จมันจะสิ้นสุดมันจะได้ผลงานเมื่อไหร่นะ คุณจะได้มันอย่างแน่นอน นี่ไงก็เลยสบายใจเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะได้นะ สถานการณ์แบบใช้ชีวิตค่อนข้างแฮปปี้นะ ราบๆเรียบๆ แล้วก็มีข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามาชีวิตในเดือนนี้ดูภาพรวมแล้วสงบสุขดี ใบถัดมาเป็น Death นะคะไพ่ Death นะคะไม่ต้องตกใจนะจ๊ะไพ่ Death มาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับคุณเมถุนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างแน่นอนนะ การเกิดใหม่นะคะประมาณนั้นไพ่ Death พูดถึงการจบสิ้นของบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เริ่มต้นของสิ่งใหม่จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะเราจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโดยที่ทำอะไรอันเก่าไม่เสร็จเลยก็ไม่ได้เนาะ อืม อ่ะดูใบถัดไปกันต่อ เปลี่ยนแปลงในหน้าที่ของการงานแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะดีหรือไม่ดีอ่ะ Ace of Ace of Wands นะคะหลายๆคนจะได้งานใหม่นะคุณเมถุนหากคุณสมัครงานอยู่นะ มีโอกาสว่าจะได้งานใหม่ด้วยล่ะ ก็คือเหมือนกับผู้บริหารหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเลือกเขาเลือกคุณเอาไว้ก่อนแล้วนะคะหลายคนถ้าใช้เส้นสายบอกเลยว่าสำเร็จอย่างแน่นอนคือมันก็เป็นไปได้ด้วยเพราะว่ามันมีไพ่บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเลือกคุณไว้แล้วโดยเฉพาะ character ของคุณโปรไฟล์ portfolio ของคุณเนี่ยมันไม่ซ้ำใครโดดเด่นแล้วก็สะดุดตาเขาเป็นอย่างมากใครที่สมัครงานใหม่แล้วรอข่าวดีจริงๆก็มีโอกาสจะได้อยู่แล้วนะ มันค่อนข้าง เป๊ะอะได้แน่ๆด้วย นะถ้าเกิดว่าลงมือไปแล้วนะคะเนี่ยถ้าสัมภาษณ์ไปแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แต่ว่าตำแหน่งลักษณะที่แม่หมอกำลังบอกว่าได้เนี่ยมันเป็นลักษณะของงานเฉพาะด้านนะงานเฉพาะด้าน เป็น specialist แบบนี้ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่สามไม้เท้า ชึบ มันน่าจะเป็นไพ่ไม้เท้านะใช่ สามไม้เท้านะคะกับน้องหมาป่านะการขยับขยายการรอคอยความสำเร็จนะคะจริงๆอ่ะในใจคุณอ่ะก็รอคอยความสำเร็จแต่แม่หมอบอกเลยว่าสิ่งที่คุณรอคอยมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนถ้าสมมติว่ามันไม่ได้แต่ดูภาพรวมแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดแบบชัดเจนแล้วก็เห็นผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนี้นะมันมีไพ่ของการรอคอยความสำเร็จแต่ไพ่บอกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายถิ่นฐานหลายๆคนมีเกณฑ์จะเกษียณตัวเองแล้วออกมาเริ่มต้นกิจการใหม่หลายๆคนอยากจะเขาเรียกว่าเปลี่ยนบทบาทการงานของตัวเองอะนะคะมันรวมถึงเขาเรียกว่าเหมือนส่งต่อให้กับลูกน้องดูแลส่งต่อให้กับคนอื่นดูแลแล้วก็ตัวเองไปเริ่มบทบาทใหม่ในการในการที่จะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้มีการขยับขยายในธุรกิจไหมมองว่าไม่ไม่ใช่การขยับขยายทางธุรกิจมองว่าเปลี่ยนจากสิ่งเก่าไปทำสิ่งใหม่มากกว่า อ่ะ การงานของพนักงานประจำเราเป็นยังไง มั่นคงนะคะแต่ช่วงนี้ให้เรามาระวังนิดนึงเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเขาจ้องมองจับจ้องพฤติกรรมแล้วก็ผลงานการทำงานของคุณอยู่นะหากคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่อยากให้คุณอยู่ในกฎระเบียบนิดนึงแล้วก็พยายามทำอะไรตามกฎนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราหลุดกฎในในเดือนนี้เนี่ยเขาก็จ้องจับผิดคุณอยู่เหมือนกันถามว่าถ้าทำผิดกฎแล้วจะจ้องจับผิดหนักขนาดไหนมันก็เหมือนกับตัดคะแนนนิดนึงอ่ะมันอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์ถึงขั้นไล่คุณออกแต่ว่า มันก็จะเหมือนกับเขาอาจจะลดบทบาทแล้วก็ความสำคัญของคุณลงไป หากมันมีการ reorganize อย่างเงี้ย คุณอาจจะถูกเขาเรียกว่าลดทอนความสำคัญไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีก็ได้นะ หรือแบบเขาเรียกว่าไม่เข้าตาอะไรแบบนี้อืม เหมือนเขากำลังคัดเลือกคน เหมือนเขากำลังประเมินว่าเขาจะเลือกใคร ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน เขาเรียกว่ามีความประพฤติที่ดีนะคะ คุณจะเข้าตาเขาได้ง่ายมากเลยนะ ประมาณนี้ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีบอกแล้วนะคะ มีกินมีใช้มีเหลือมีเก็บ เก็บเงินอยู่ไหมหรอ ตั้งใจเก็บนิดนึงนะคะ ตั้งใจเก็บนิดนึง ดูเหมือนมีเงินเยอะแหละ แต่ว่าก็ plan ที่จะเอาไปใช้หนี้ประมาณนี้นะคะ สำหรับหนี้สินเนี่ยยังบริหารได้ไม่มีปัญหาอะไร เครดิตสินเชื่อได้รับการอนุมัติเป็นอย่างดีตามที่คุณขอตามที่คุณอยากได้ ดีไม่ดีมีคนมาเสนอให้เองด้วยซ้ำนะคะ ลาภลอยมีไหม ไม่เห็นนะ แต่ว่าเห็นว่ามันจะได้โชคจากจากการทำงาน คล้ายๆกับว่าในระหว่างที่คุณทำงานของคุณไปเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นกิจการส่วนตัวหรือว่างานประจำเนี่ย มันก็จะมี opportunity ใหม่ๆเข้ามาหาคุณ มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ได้โชคในลักษณะของลาภลอยถูกหวย หรือเป็นการลงทุน แต่มันจะได้โชคจากความสัมพันธ์ จะได้โชคในที่ทำงาน อ่า แบบนี้นะ อืม ประมาณนี้ สุขภาพ สุขภาพไม่เห็นว่ามีสิ่งใดน่าเป็นห่วงนะคะ มีนิดนึงคือโรคจากการทำงานเนาะ ใครที่ทำงานหนักนะ คือเหมือนกับว่าทำงานหนักมาเนิ่นนานเนี่ย จะบอกว่าร่างกายมันแบกรับโหลดมาเนิ่นนาน แล้วมัน มันอาจจะทำให้ร่างกายคุณน่ะเหนื่อยล้า เพราะฉะนั้นการพักผ่อนพื้นฐานการกินการนอนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชาวเมถุนในเดือนนี้นะคะ มีอะไรอีก อ่ะ มีเรื่องของความคิด เพราะมี King of Swords ขึ้นมานะ ก็คิดอะไรคิดให้เป็นระบบ อย่าคิดมากจนเกินไปนะ มันมีโอกาสที่คุณจะคิดมาก นอนไม่หลับกังวลแล้วว่าคล้ายๆกับมุ่งมั่นในความสำเร็จพอสมควรนะเนี่ย เพราะในใจมันรอคอยนะคะ แล้วก็ในหัวสมองเนี่ยมันก็อยากจะสำเร็จอย่างรวดเร็วเหมือนกัน ฉันถ้ามีโอกาสเหมือนคุณก็อยากจะวิ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าฝนมันหยุดตกคุณก็อยากจะวิ่งไปหาเส้นชัยอะไรทันทีประมาณนี้ แต่ว่าอย่าลืมนะไพ่ใบนี้เขามาบอกคุณว่าทำอะไรก็ step by step นะจ๊ะ step ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุกๆย่างก้าวของความสำเร็จมันมีขั้นตอนเสมอ อย่าก้าวข้ามขั้นนะคะ ก็คือตามเดินไปทีละก้าวทีละก้าวคุณจะถึงจุดมุ่งหมายปลายทางอย่างแน่นอน และที่สำคัญเลยทำทีละอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายการหาเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ ฟรีแลนซ์เป็นยังไงบ้าง แม่หมอมองว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเงินเข้านะ งานดีกอบโกยเลยค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกับคนที่เขาเห็นผลงานเราอยู่แล้ว แล้วเขาค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในฝีมือของเรานะ คือ คือผลของความสำเร็จหรือการที่คุณได้งานมาเนี่ย แคสได้งานมาเนี่ย ก็คือมันเป็น มันเป็นผลมาจากความสามารถของตัวคุณเองนะ อืม เดือนนี้ค่อนข้างที่จะสุขสมหวังในหลายๆเรื่องราว แต่ให้เรามาระวังเรื่องของสุขภาพมากขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็ขาชานะคะ ให้ ให้ระวังนิดนึง อาจจะนั่งทำงานนานนะ ยังไงก็อย่าลืมลุกขึ้นมากายบริหารกันบ้าง คำแนะนำสุดท้ายอยากให้ออกกำลังกายนิดนึงนะ ความรักเหรอ คนโสดพูดไปแล้วนะ มีโอกาสเจอคนถูกใจแต่ว่าถามว่าคนโสดนี่มาโสดไหมก็โสดนะ แต่โสดในลักษณะของเพื่อนเก่าพ่อม่ายรักต่างวัย มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ด้วย คนเก่าๆมีเกณฑ์จะกลับมาไหม มีนะ รู้สึกว่ามีเกณฑ์กลับมา มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนเก่าๆ เพื่อนเก่าอย่างเงี้ย แฟนเก่าด้วยก็ได้ แต่การกลับมาครั้งนี้ดูแล้วจะสานสัมพันธ์เป็นแบบ เป็นแบบเพื่อนกันก่อน นะ หากคนโสดจะสานสัมพันธ์แล้วคนนี้จะจริงจังได้ไหม มองว่าเป็นความสัมพันธ์แบบแบบจริงใจนะ แต่จะเริ่มต้นแบบเพื่อนอีกเช่นกันนะคะ เพราะมันเริ่มต้นจากการที่สองคนจริงใจต่อกันงี้ไง อยากจะดูแลกันอยากให้กันและกันมีความสุขนะคะ บอกเลยว่ามันมีความเป็น soulmate ที่จะ trigger กันเหมือนกันในเดือนนี้นะ อืม หลายๆอย่างมันบอก แล้วก็เหมือนกับเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บเหมือนจิตจำกันได้ด้วยเหมือนกัน ก็เลยดึงดูดกันอย่างรุนแรง เหมือนเป็นคนที่รู้สึกว่าคุณรอคอยมาเนิ่นนานด้วยนะ เป็นไปได้ แต่อันนี้ผลลัพธ์แบบนี้อยู่ที่พื้นดวงของคุณด้วยนะ มันชัดเจนมากเลยในลักษณะความรักเนี่ยมีหกถ้วย แปดดาบมี Lover มี Queen of Cups เสน่ห์ล้นเหลือนะคะนะ เพื่อนเยอะ จริงๆถ้ามันเปิดแล้วเข้าสังคมได้นะ ก็มีแต่คนเขาอยากมาสานสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละนะ เพราะมองว่าเป็นเพื่อนคู่คิดได้เป็นอย่างดีนะคะ คุยด้วยเรารู้สึกสบายใจ คนเมถุนเนี่ยนะ เป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนตลก เป็นคนเพื่อนเยอะนะคะ ไปไหนก็คุยกับเขาเรียกว่า make connection make friend ใหม่ๆได้เสมอๆเลยนะ อ่ะ คนมีคู่ ความรัก ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นยังไงบ้าง มันดูเรื่อยๆนะคะ มันดูคุยกันได้เรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่หรอก ความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ยังรักกันดี แต่ว่า treat กันเหมือนเพื่อนนะคะ อย่างไรก็ตาม คำแนะนำจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากหน่อยนะ แล้วก็ให้กำลังใจชมกันบ้าง แบบนี้นะคะ ก็จะสร้างความหวานแล้วก็เนี่ยมันเป็นไพ่ The Strength แล้วก็ Lover คือมันรักกันอย่างเหนียวแน่นดีนั่นแหละค่ะ นะ ไม่ต้องกังวลว่าจะแบบว่า ไปสนใจคนอื่นเลยอย่างนี้นะ มีมือที่สามก็ไม่เห็นนะ อืม เขาชัดเจนแล้วเขามีคุณแค่คนเดียวจ้ะ อ่ะ คำแนะนำในเรื่องของความรัก ไม่ได้เจอสำรับนี้นานแล้วเนาะ ไม่รู้คุณคิดถึงเขาหรือเปล่า <laughs> อ่ะ Romance Angel ขอคำแนะนำในเรื่องของความรัก heart to heart conversation นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกเลยนะ เปิดใจคุยกันบ้าง บอกรักแสดงออกถึงความรักต่อกันบ้าง Honestly discuss your feeling with each other นะคะ จงสื่อสารความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาเนี่ย บอกออกไปบ้างนะคะ อาจจะแสดงออกด้วยภาษากายมากมากมากมายแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าอยากจะให้แสดงออกทั้งคำพูดนะคะ แล้วก็ภาษากายเนาะ แล้วก็แบบสกินชิพอะไรอย่างเงี้ย การซื้อของการมอบของนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่าลืมบอกรักด้วยนะ ก็จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้กับชาวเมถุนได้เป็นอย่างดี ใบที่สอง Playfulness นะคะ บางครั้งก็หยอกล้อเล่นกันบ้างนะคะ ก็จะทำให้เรากระชับมิตรแล้วก็ลดกำแพงละลายกำแพง หากไม่รู้จะเริ่มต้นคุยอะไรก็ลองแบบมีมุกตลกๆมาเล่นกันดูนะคะ To recapture romance นะคะ Allow your inner youthful spirit of fun to shine ก็เล่นอะไรกันเป็นเด็กๆบ้างก็ได้นะคะ เหมือนกับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันแบบสนุกสนานใกล้ชิดแล้วก็มีรอยยิ้มกันง่ายๆนะคะนะ อืม ต่อไปใบสุดท้าย wedding นะคะ wedding oh my god เป็นไพ่ที่ดีมาก This situation involves marriage ว้าว คุณโสดจ๋า ถ้าคุณเจอใครคนคนนั้นเนี่ย หากเขาไม่ได้ หากเขาไม่เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอพ่อม่ายใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเช็คดีๆด้วยนะว่าเขาน่ะหย่าขาดแล้วหรือยังนะ คนเก่าเขามีไหม ถ้าเขาโสดจริงๆ แล้วเขามาเริ่มต้นคบกับคุณน่ะ เขาก็คาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณเช่นกันนะคะ กับคนคนนี้ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นไพ่ มันมี มันมีบรรยากาศของ soulmate อยู่เนาะ ใน สิบสอง ใบเนี้ย ตอบเลยว่ามีโอกาสคบจนถึงขั้นแต่งงาน หรือใครที่คบกันมานานแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะตัดสินใจแต่งงานกันใน ในเร็วๆนี้หรือในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะ แต่อาจจะต้องหลังโควิดเนาะ ก็น่าจะดีเนาะ จะได้เลี้ยงฉลองกันเนาะ หรือว่าจัดงานกันไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาเลี้ยงฉลองกันทีหลังก็ได้เหมือนกัน เอาล่ะ ดูแล้วเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ในบรรยากาศของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุขความสำเร็จในทุกๆเรื่องราวนะคะ ฝากช่องเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้ สวัสดีค่ะ